DDEED SHOP ขายไก่ตัวรับราคาถูก ไก่เพชรไก่เวลก็มีนะครับ แล้วก็ยังมีรับฟาร์มแล้วก็ AFK ใน map ด้วยนะครับ รับกด game pass แล้วก็เติม Robux แท้ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิป Noob to Pro นะครับ คลิปที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้ เป็นการเริ่มต้นตั้งแต่ Newbie ไปจนเก่งเลย แต่ว่าผมจะเริ่มต้นด้วยการใช้ตัว late game อย่างฟรีเซอร์กับ buff 0.1 จะท้าทายและสนุกขนาดไหน ไปติดตามชมกันเลยครับ ใน Noob to Pro ARK ผมจะหาตัวมาแบก damage กันนะ ซึ่งตอนนี้ยอก็เข้าตู้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มไปเลยแล้วกันนะ โอ้โห แล้วเน็ตผมเป็นอะไรเนี่ย เน็ตผม ping มาก โอเคครับ เราได้ยอมาแล้วนะครับทุกคน ผมจะเอายอมาใส่ทีมเลยแล้วกันนะ โอเค เราก็ เดี๋ยวผมจะดูใน shop ก่อนเลยว่ามันมีอะไรขายบ้าง Artifact Box กับ Treasure ขายนะครับ ซื้อเลย สองของสองสิ่งนี้ช่วงแรก ๆ นี่ซื้อไว้ก็จะทำให้เราเก่งไวขึ้นนะครับ โอเค ผมก็ได้ซื้อกล่องแล้วก็ Artifact Box ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมมาซื้อตัว Up Well ด้วยแล้วกันนะ มา ซื้อไป 2 อันเลย โอ้โห เน็ต เดี๋ยวผมจะยัดให้เป็นโบลี่แล้วก็ฟรีเซอร์แล้วกัน โอ้ย ยัดโบลี่เหรอ ยัดนี้ดิ ยัดฟรีเซอร์เลย <laughs> ยัดฟรีเซอร์เลยนะฟรีเซอร์ 0.1 ก็ต้องยัดฟรีเซอร์สิ ผมได้ยอมาแล้ว ต่อไปที่ผมจะทำคือลง story เลยแล้วกันนะ อัพดาวตัวฮิวก่อนเลย แล้วก็เอา นานามิมาช่วยเป็น damage แล้วกันนะ เอานานามิมาช่วยยืนแถวหน้า ผมลืมไปว่าผมซื้อกล่องของขวัญ เอ้ยกล่องไอ้นี่มา <laughs> กล่องของขวัญว่าสั่นโอ้ได้มาครบเซตเลยเว้ย เซตผู้เล่นใหม่ แรก ๆ ถ้าจะใส่เกียร์จริง ๆ เน้นเป็นเซตจะดีกว่า เอ้ยผมได้โบนัสทีมด้วยปะนี่ไงวิลเลียนบวก 5% Attack โอเค เยี่ยมยอดทำไมฟรีเซอร์พี่ damage เยอะจัง เป็น 0.1 ครับ ตอนนี้ผมเป็นฟรีเซอร์ 0.1 นะครับ ผมรีหามาเอามาเล่น ผมจะลองทำ Noob to Pro คือแล้วคือเป็นการทำ Noob to Pro ที่อาจจะทรมานตัวเอง เพราะว่าผมเอาตัว late game มาเล่น ซึ่งตอนที่มันยังไม่ EVO มันโคตรจะไม่เก่งเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเล่นได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาลองดู ผมอยากรู้มากๆ อันเนี้ยโฮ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 ้ยเลือดผม <laughs> โฮ้ยทำไมตัวผมมันเกือบขิดเลยว่าเมื่อกี้ โอ้แย่แล้วผมว่าลงอีเวนต์อาจจะไม่ไหวแล้วเนี่ยฟรีเซอร์เก่งไหมครับฟรีเซอร์เก่งมากๆตอน EVO ครับ แต่ว่าฟรีเซอร์ตอนไม่ EVO อาจจะเล่นได้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมขอลอง test ดูก่อนนะครับ ตอนเนี้ยเรื่องAOE ของ skill ของฟรีเซอร์ครับเล่นได้นะ AOE skill ฟรีเซอร์คือดีเลยนะครับ แต่เรื่อง damage ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเป็น buff ธรรมดาที่ไม่ใช่ 0.1 มันจะเล่นได้ดีไหม อันนี้ผมไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับ ดูดิโอฮิเมะฮิวแรงมากนะทุกคน ตัวฮิวต้นเกมถ้าเกิดว่าใครไม่มีอควาใช้โอฮิเมะนี่เก่งเลยนะครับ ผมพูดจริงๆโอ้ผมว่าผมต้องออกไปใส่สมบัติแล้วแฮะ ตัวเริ่มยืนไม่ค่อยจะไหวแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่สมบัติก่อนแล้วกันนะ ใส่ไปโอ้โห คือไม่ต้องเลือกเลยครับ <laughs> มีมาให้ครบทุกช่อง โอเค อัพได้ อัพเลย เกียร์ผม โอ้ย ผมได้เซตนารุโตะมา เซตนารุโตะเป็น Ambush น่าจะใส่ยอได้นะ Ambush หรอ ครบเซตไหมอะเฮ้ย ครบเซตเลย สวย เยี่ยมยอด แรกๆอ่ะ ผมแนะนำนะทุกคน แรกๆคือใส่เป็นอะไรไปก็ได้นะครับ ใส่แค่แบบว่าเป็นเซตให้มันบวกโบนัสเฉยๆนะ นี่เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอ้าว ไม่นะ ผมขาดเกียร์ขา เออ วงการเกม เอ้ย เดี๋ยวผมไปเปิดเกียร์ก่อน เผื่อได้เกียร์ขามา นี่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 มีอยู่ โอเค เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห มาอย่างไว <laughs> โคตรชิลโอเค ผมได้เซต Ambush แล้ว ยอน่าจะเก่งพอสมควร สมบัติขอชินิงามิเลยได้ปะโคล่าก็ได้ <laughs> อุ้ยได้ถั่วมา แต่เอามาทำไมก่อน มาผมได้เซตของยอแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือเซตนี้ก็จะมีโอกาส 15% ในการติดเลือดนะ โอเค ต่อไปผมจะเอาเป็นเซตโฟกัสชิ น่าจะครบนะ หวังว่าจะครบนะ เฮ้ย เหมือนจะครบ โอ้ของดี โอ้โห ผมได้ของดีต้นเกม โอ้โห my god อุ้ย อันชิ้นนี้นี่น่าจะใช้ได้ยาวยัน late game เลยเนี่ย โอ้โห ดวงดีจัด ID ใหม่ <laughs> โอเคว่าได้เกียร์ดีมาก เอาเป็นเซตนาเมกนาเมกจะเพิ่มเป็น HP นะครับเซตนี้ ผมจะยัดเป็น HP ให้โบลี่ไป อ้าว โอเคขาดช่องหนึ่ง ยัด HP ไปโบลี่ไปเลยแล้วกันนะครับ คิดว่าทีมน่าจะเก่งขึ้นพอสมควร เดี๋ยวเราไปลง story กันต่อเลยแล้วกัน ใกล้เคลียร์หมดละ หลังจากนั้นผมก็ลง story จนมันหมดเลยนะครับแผนต่อไปของผมก็คือการทำทีมลงอีเวนต์นะครับ
บอสได้ 30,000 แต่ว่าอยากรู้ฟิเซอร์มันจะฉีดได้ยังไง ที่ เอาฟิเซอร์ฉีด
หลังจากนั้นผมก็ได้ออกไปดูเกียร์นะครับ
ยังไม่ทันได้ฉีดเลยบอสอะตายแล้ว
ว่ามันมีอะไรที่สามารถพอใช้ได้บ้างนะ 0.1 น่าจะแบบเก่งมากๆ
คิดว่าฟิส
เฮ้ยเรียบร้อยทุกคนผมลง story หมดแล้ว มาเดี๋ยวผมจะมาลองทำทีมลงซิดกัน โอเค อย่างแรกเลยผมจะมา ดูเกียร์ก่อน ซึ่งไม่มีเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะมุ่งไปทาง เกียร์ฟรีเซอร์เลยแล้วกัน อันนี้คือครบเซตแล้วเหรอเนี่ยอ๋อครบเซตแล้ว โอเค เราจะใช้ฟรีเซอร์แบกเนาะ เราก็ต้องเน้นไปทางฟรีเซอร์สิ เดี๋ยวผมลองไปลงดื้อๆดูแล้วกันนะ ว่าลงอีเวนต์จะไหวหรือเปล่า <laughs> ผมเชื่อเลยว่ายังไงก็ไม่ไหว แต่ว่าผมขอลอง test ดูก่อนว่ามันสามารถยืนไหวไหม เฮ้ยไหวนะเนี่ยทำไปเล่น เอาจริงป่ะ ไหวนะทุกคนผมว่า ดูดิ <laughs> ไหวเฉยอะไรครับเนี่ย มันลงง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวถ้าสุระเข้าตัวหาสุระมาอความาก็น่าจะลงสบายแล้วมั้งเนี่ย เวลต้องตันจริงพี่ไม่งั้นจะโดนน้องเดลต้า อ๋อ เออว่ะใช่ผมลืมบอส โอเคครับได้ได้ได้ เดี๋ยวผมต้องมาฟาร์มเวลก่อนใช่ไหมโอเค โอเคเดี๋ยวผมน่าจะต้องทำเวลก่อน โอ้แต่ตอนนี้เหมือน damage จะพอแล้วนะ damage น่าจะไหวแล้ว ไปฟาร์มของอัพเวลแล้วก็อัพเกียร์ แล้วก็ฟาร์มเกียร์ น่าจะเก่งเลย เฮ้ย เฮ้ย ไหว <laughs> อ่ะเอานี้เลยกัน เฮ้ย30,000เลือด30,000ผมตีตายเลย โอ้โห บ้าบอเฮ้ยสมมติถ้าเกิดว่าทุกตัวเวล50นี่แล้วก็มีเกียร์นิดหน่อยผมว่าเล่นได้แล้วเนี่ยโอ้โหอีเวนต์ซิดลงง่ายขนาดนี้เลยเหรอโอ้ยซิดลงง่ายมากคือแค่มี 0.1 ก็ทำเวลตัน full team แล้วก็แค่แบบจัดเซตเกียร์โง่ๆให้ตัวก็เล่นผ่านแล้วมันจะง่ายอะไรเบอร์นั้นเล่นง่ายเกินเฮ้ยผมไม่นึกว่า buff 0.1 จะพาแบกได้มากขนาดนี้ตอนช่วงต้นเกมเนี่ยแต่ก่อนนะกว่าผมจะตีพวกบอสเลือด30,000ตาย ผมปั้นเกียร์ปั้นตัวมาพอสมควรเลยกว่าจะผ่าน ไม่ทุกคนดูดิ ว้ากูตาย <laughs> ไม่ไหวว่ะทุกคนผมแตก Oh my god <laughs> โอ้โห โอเคผมเชื่อแล้วว่าเดลต้า skill ทีเดียวแตกโอเคโอเคอาจจะต้องไปทำเกียร์ทำเวลก่อน <laughs> ผมต้องไปฟาร์มเกียร์ผมคิดว่ายังไงก็ต้องฟาร์มเกียร์ฟาร์มเวล หลังจากที่ผมรู้ตัวว่าผมไม่สามารถลงอีเวนต์ได้ง่ายๆเนี่ยผมก็ได้ไปฟาร์มเกียร์แล้วก็ฟาร์มของอัพเวลตัวใน
ซึ่ง ด่านนี้เลยแล้วกันนะ โอเค ด่านนี้แหละเนาะ ด่านนี้แหละ
Infinite ก่อนนะครับ
ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า
ตัวอะไรเก่งบ้างอะสุ่มได้ฟิเลนมาโอ้ยฟิเลนเล่นได้นะครับนี่นะนี่นะอันนี้เป็นดูจาก tier ข้างล่างสุดเลยนะครับเป็น6ตัวแรกนี่ผมแนะนำนะแต่ว่าโบจินะครับไอตัวเสื้อสีชมพูนะตัวสุดท้าย โบจิผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เป็นตัว late game นะเก็บเพชรไว้ก่อน
โหแล้วฟรีเซอร์ผมโคตรแข็งผมสามารถจับฟรีเซอร์ไปยืนหน้าได้ไหมโอเคเดี๋ยวออกไปดูของสิน่าจะได้เวล 50 สักตัว2ตัว
หลังจากฟาร์มมาได้พอสมควรแล้วเนี่ยผมก็ได้ออกมาจัดแจงของ ว่ามีอะไรที่สามารถเอาไปใช้ได้บ้างในการลงอีเวนต์ มาผมยัดเวลฟรีเซอร์ให้ก่อนเลยแล้วกัน ป้าเขาให้อุ้ยน่าจะได้เวลตันหลายตัวอยู่นะครับเนี่ย โอเค เวลตันทุกตัวแน่นอนอย่างนี้ สวยงามผมได้เกียร์มามั่งไหมเนี่ยผมดูแป๊บนึงเฮ้ยได้มา4อัน ขอเป็นสวยๆเลยได้ไหมโอ้โห <laughs> ทุกคน ID สมัยใหม่มันโดน buff ดวงเปล่าวะทุกคนผมว่า ID ใหม่ buff ดวงเฮ้ย flat HP โอ้โห flat HP นี่ช่วงแรกโคตรดีมันคืออะไร <laughs> ใส่เลย อัพเลย อย่าแตกอย่าแตกโอเคโอ้โหเลือดโบลี่โคตรถึกสวยแล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์2อันคืออันไหนนะผมลืมอันนี้ป่ะโอ้โห อัพสักหน่อยเอาอัพไม่ได้ด้วยตอนนี้แคปชื่อไปแจ้ง dev แล้วคือยังไงเฮ้ยไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะโดน nerf ดวงนะครับโอ้โหโอเคมาเดี๋ยวเราลองมาลงอีเวนต์ดูนะครับผมว่าน่าจะมีโอกาสผ่านมากกว่าเดิมแบบพอสมควรเลยนะเนี่ย หวังว่านะผมขอดูสิ เลือด10,000แล้วก็เลือด4,000ผมว่าตาย <laughs> ผมว่าขิดแน่ๆเลือด 4,000 น่าจะโดนปาดทีเดียวหายแต่ถ้าจะให้ผ่านชัวร์ๆผมว่านะจะต้องมีสมบัติไอ้นี่ว่ะชินิกามิคิดว่านะ ถ้าเกิดว่ามีสมบัติชินิกามิมาน่าจะเอ้ยไม่ใช่ดิโคล่าไม่ใช่ชินิกามิโหแล้วโบลี่เลือด14,000ยังเจ็บอ่ะคนดูคิดดูดิจะไหวหรือเปล่าเนี่ยอย่านะเว้ย มีฟรีเซอร์นะเว้ยเฮ้ยยิงไม่ตายไม่ รอดปะเอารอดเฮ้ยผมรอด <laughs> ผมรอดจากเดลต้าแล้ว คืออะไรอะทำไมมันรอดอะ เอา event token ดีไหมหรือว่า event token มันบวก shield ดิ ลองดูแล้วกัน โอ้โห ตัวผมฮิวไม่ทันว่ะ ถ้าไม่อาควาก็น่าจะต้องเกียร์ฮิวโบนัสแล้วแหละ อาจจะต้องนั่งฟาร์มเกียร์สักวันหนึ่งก่อน คิดว่าน่าจะต้องเป็นแบบนั้นนะ ขอเป็นเลือดได้ไหม Ambush มาอีกแล้ว crit rate ด้วย 10% shield when they attack for 3 second ก็คือจะได้เลือด เอานี้แหละ เอามาเสริมหน่อยแล้วกันนะ slow down เอาเป็น cooldown skill นานขึ้นแล้วกัน เลือกยากว่ะ ผมไม่รู้ว่าเลือกไปแล้วมันจะผ่านไหมอะเพราะว่าตัวมันยังแบบกากอยู่ เฮ้ยผมจะลง Shadow ผ่านไหม ผมว่าผ่านยังไงก็ผ่าน แต่ว่าไม่รู้ว่า auto จะผ่านหรือเปล่านี่สิ ปึ๊บ เอาปาดแรงอยู่นะครับเนี่ย เรียบร้อย โคตรชิล เฮ้ย เฮ้ย เดลต้า เฮ้ย ไอ debuff ดวงจริงครูแล้วน้องตัวนี้ ผมว่าผมน่าจะต้องเอามาใช้แทนตัวนี้แล้วแหละ เอามินาโตะออก เอาตัวนี้ใส่มาแทน เอ้ย มันไม่ใช่มินาโตะดิ มันคืออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ ตอนนี้ขาดตัวฮิว ซึ่ง ผมน่าจะต้องยัดตัวฮิวให้มันเก่งๆ ถ้าเกิดว่าได้ตัวฮิวแรงๆมาน่าจะ AFK อันนี้ได้ ได้แฟน HP มาด้วย อะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นวะเนี่ย เมื่อกี้ได้แฟน HP สีเทาป่ะ แค่สีเทาก็เก่งแล้วนะเนี่ย เนี่ยแฟน HP 2 อัน oh my god โอเค น่าจะต้องหาของอัพเกียร์ก่อนตอนนี้ ไอ้นี่ก็น่าใช้ เฮ้ย หรือไม่น่าใช้ ยังไม่ค่อยสุด นี่ไง heal bonus มาแล้ว heal bonus คู่ด้วย และเป็น ID เริ่มต้นที่มี heal bonus epic โอ้โห ใช้ได้จนจบเกมอะ heal bonus นี่ได้มาเพิ่ม โอ้โห skill cooldown ด้วย สวยดิ อันนี้เอาเป็นขอเลือดได้ไหมมีเลือดไหมไม่มีเลย ขอใส่เป็นอันนี้แล้วกัน เฮ้ยอควาเข้าตู้เหรอ สวยจัด โอ้โหอควาเข้าตู้ธรรมดา โอ้โห จังหวะเสิร์ฟคน คนเสิร์ฟเกม โอ้โห ลีโลมาเหรอครับ โอเค โอเค โอ้โห ลีโลก็มา อควาก็มา โอ้โห ไปครับ แล้วอความาด้วย let's go รออะไรอ่ะ <laughs> อะไรก็เป็นใจ อะไรอะเกินไปจริง <laughs> โอ้ย การันตีชัวร์ เรียบร้อย <laughs> ผมอยากหา buff ให้อควาเป็นแบบว่าลด cooldown 10%นะได้ปะอควา โอ้โห one tap เนี่ยอยากได้เนี่ยอยากได้เนี่ย เดต้าไมอ่ะ อ่ะรีไป โอเค ใช้นี้ไปก่อนแล้วกันนะ ผมกำลังขาดตัวฮิวพอดีเลย คือลงไอ้นี่ไม่ไหวแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวนะฟรีเซอร์มันโดนปรับให้มันเป็นตัวแผงหลังเหรอหรือว่ามันเป็นแผงหลังอยู่แล้ว อ๋อไม่ใช่ ตอนมันไม่อีโวมันเป็นเลงเหรออ้าวไม่ใช่มันก็เป็น mage ไม่ใช่นี่ อ๋อ mage ยืนแผงหลังใช่ไหมโอเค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  ตอนนี้ได้ความาอัพเวลเลย แล้วก็เอาเป็นเกียร์ของโอฮิเมะ ขอปล้นหน่อยนะครับ เอามาให้หมด เอามาให้หมด รูซับรูซับ ติดตลอดมันต้องงี้ดิ ผมได้ทำการเอา Essence Mythic เอามาแลกเป็น
ไอ้คาโอ Mythic มาย่อยก่อนนะ
Essence ระดับ Common เพื่อที่จะเอาไปอัพเกียร์นะครับ
Mythic มีอยู่ 12 ก็ให้เดี๋ยวแลกมาให้หมดเลยแล้วกัน
เราจะได้เร่งเกียร์ให้สามารถลงอีเวนต์ได้ไวที่สุดนะ 5 เปิ้ง แล้วก็แลกอันนี้มาสัก 67 โอเคชิ้นนี้ ติดตลอดเถอะ ได้ไหม โอเค สวยจัด เยี่ยม ติด ไม่แตกเลย หรือว่าแตกบ้าง ได้อยู่แล้วมั้ง 68%เคอร์น่าจะลง AFK Event ได้แล้วปะเดี๋ยวลองดู อันนี้ได้มา 15 เลยเหรอ เปิดดิครับ Attack เปอร์เซ็นต์2ช่องไป โอ้ โอ้ my god Attack เปอร์เซ็นต์2ช่องต้นเกม โอ้โห heal โบนัส โอ้โห def คู่ def เปอร์เซ็นต์ด้วย ผมถามจริงๆนะเว้ย โดน buff มากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ดวง ID ใหม่เนี่ยฮะ โอเค โอ้ได้เกียร์เล่นได้เยอะจังเลย ผมเสกนะเนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนเสกเลย อัพยาได้ไหม โอ้ไม่พอด้วย เงินผมหมดตูดแล้ว เดี๋ยวผมไปลงเซตดูแล้วกันถ้างั้น ถ้าเกิดว่าควายตายค่อยว่ากันอีกที เฮ้ย ผมสามารถ AFK ไอ้นี่ผ่านได้ภายในการเล่นแค่ เดี๋ยวผมไปดูก่อน ผมเล่นไปกี่ชั่วโมงเอง เฮ้ย ผมเล่นมา อ้าว 9 ชั่วโมง จริงปะเนี่ย ผมเพิ่งสมัครเอง โอ้ ไอ้นี่เชื่อไม่ได้นะครับ โอ้ ผมเพิ่งสมัครเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี่เอง ผมเล่นแบบตามเวลาไลฟ์แหละ เล่นมา2 ชั่วโมง <gasps> 2 ชั่วโมงผมสามารถเคลียร์อีเวนต์ซิกได้ โอ้ my god โอเค ถ้างั้นก็ AFK ไปเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีคนดูด้วยนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ สรุปลงผ่านไหมครับเนี่ยเฮ้ย victory เหรอ โอ้โห ยังผ่านอยู่เหรอ <laughs> แต่ว่าเหลือฟรีเซอร์ตัวเดียวนะ ก็น่าจะพอได้อยู่ฟรีเซอร์แบกจัดอะโอเค โอเค เอาแล้วผมไม่ได้เปิด heal อัตโนมัติไว้ โอ้ยหัวสปวด หลังจากที่ผมเปิด auto skill อควาผมก็สามารถทำทีม AFK Event ได้แล้วนะครับไหวนะ4นาที40
ได้อยู่เนาะรอโอ้ยมันก็ลง
ด้วย โอ้โห เล่น 2 ชั่วโมงทำทีมลงอีเวนต์ได้ ก็มาดี